หลังจากกำนันธงได้กินสับปะรดไปสักพักหนึ่ง แกก็มีอาการกระตุก เกร็งและก็ล้มลง พี่กำนันเป็นอะไร พวกเองรีบมาดูพ่อเองกันเร็ว ป้าลำดวนร้องเสียงหลงตกใจกับอาการของสามี ที่อยู่ๆก็ล้มลงไปนอนแน่นิ่ง พวกลูกๆทั้ง7คนก็รีบวิ่งมาดูพ่อ รีบไปตามพวกอาพวกเองมาดูเร็วเข้า พี่กำนันเป็นอะไร สายไปเสียแล้ว พวกอาและญาติญาติข้างบ้านก็มาช่วยกันดู แต่ปรากฏว่ากำนันธงสิ้นใจไปเสียแล้ว ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็กินสับปะรดเข้าไป เพราะบ่นอยากกินมาหลายวันแล้ว เมื่อวานไปตลาดก็เลยซื้อมาให้กิน พอกินเสร็จก็เป็นแบบนี้แหละ พวกอาอาก็รู้สึกเสียใจต่างก็ร้องไห้กันระงม เพราะกำนันธงเป็นพี่ชายคนโตที่นิสัยดี คอยดูแลพี่น้องและลูกบ้านเป็นอย่างดี เป็นที่รักของทุกๆคน แม่ว่าต้องโดนของแน่ๆ อาการแบบนี้ กินของเสร็จแล้วตาย เขาเรียกว่ายาสั่ง เอ็งลองนึกดูสิลำดวน ก่อนหน้านี้มีใครเอาสับปะรดมาให้ผัวเอ็งกินบ้าง ฉันคิดอะไรไม่ออกหรอกแม่ ตอนนี้ เออ แม่เข้าใจ งั้นรีบจัดการงานศพให้พ่อธงกัน แม่ของลำดวนก็เศร้าใจไม่น้อย ที่ลูกเขยมาด่วนตายตั้งแต่อายุยังไม่มาก แกมีลูกสาวคนเดียว พ่อของป้าลำดวนนั้นตายไปหลายปีแล้ว ป้าลำดวนแต่งงานกับกำนันธง มีลูกด้วยกันทั้งหมด7คน ก็ยังดีที่มีฐานะ มีนาไร่บ้านช่องใหญ่โต กำนันธงเป็นกำนันมาได้3 ปี โดยความรักใคร่ของคนในตำบล ก็เลยร่วมใจกันยกให้แกเป็นกำนัน ข้าว่าต้องเป็นตาหนุ่มแน่ๆเลย ที่ทำของให้พี่เรา ข้าก็ว่าแบบนั้นแหละ โธ่พี่ธง เห็นกันอยู่ทุกวันมาด่วนจากไป ลูกก็ยังเล็กตั้ง7คน แล้วนี่จะทำยังไงก็ดีละพี่ เราเป็นน้องก็ต้องช่วยกันดูแลไป เห็นใจพี่ลำดวนมาเป็นไม้ ลูกตั้งเยอะแยะ7คน ต่อไปคงลำบากไม่น้อย ดีนะที่พ่อตาพี่เรามีลูกสาวคนเดียว ทรัพย์สมบัติก็พอมี ก็คงไม่ลำบากสักเท่าไหร่หรอก นอกจากจะมีใหม่ พอดีลำดวนได้ยินเข้าก็พูดกับน้องผัวทั้งสองคนว่า พวกอาอาไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันคงไม่มีใหม่หรอก เป็นห่วงลูกยังเล็กๆกันอยู่เลย ถ้ามีก็จะทำให้ลูกลำบากไปเปล่าๆ ฉันรักลูกยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด พวกอาอาไม่ต้องเป็นกังวลหรอก จ้าพี่ลำดวน ฉันเชื่อว่าพี่ต้องเลี้ยงพวกลูกๆได้ดีแน่ๆ เพราะพี่เป็นคนขยัน ฉลาดเฉลียว ในงานศพคืนแรกของกำนันธงนั้น พวกน้องๆของกำนันธงก็นั่งปรับทุกข์กันกับพี่สะใภ้ ข้านึกออกแล้ว2 เดือนที่แล้ว ตานุ่มเอาสับปะรดมาฝากข้า บอกว่าไปตลาดเห็นขายไม่แพง ก็เลยมาฝากพี่กำนัน พวกฉันกับลูกๆน่ะไม่ค่อยชอบกิน เพราะมันกัดลิ้น ก็เลยไม่กิน พี่กำนันเขากินไปคนเดียวเลย แต่ก็ไม่ได้ตกลงปลงใจนะว่าตานุ่มวางยา เกิดเขาไม่ได้ทำจะเป็นบาปปากเราเปล่าๆทำ ฉันว่าต้องใช่พี่ลำดวน ก็ตอนเลือกกำนันตานุ่มแกก็ลงสมัคร คะแนนทิ้งห่างกันไม่มาก ถ้าพี่ชายฉันตาย แกก็คงจะได้เป็นต่อ พูดเบาๆ เดี๋ยวใครมาได้ยินเข้าจะไม่ดีเอา ป้าลำดวนก็ปรามพวกน้องๆของกำนัน งานศพคืนแรกก็ผ่านไป สมัยเมื่อ 60-70 ปีที่แล้ว บ้านช่องในภาคพื้นลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้น และก็ลุ่มแม่น้ำน้อย ก็จะเป็นบ้านทรงไทยเสียส่วนใหญ่ มีลานนอกชานบ้านกว้างๆ ไว้ทำกิจกรรม เวลาคืนเดือนหงาย บรรยากาศก็จะดีมาก เด็กๆก็จะรวมตัวกันมานอนเล่น นั่งดูดาวกันเป็นที่สนุกสนานเพลิดเพลิน สมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้า ก็ใช้แสงตะเกียงกัน เวลาคืนเดือนหงายนั้นก็จะสว่างไสวไปทั่ว ดูงดงามมากๆ ข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนา เห็นแสงตะเกียงของบ้านอื่นอยู่ลิบๆ ไม่ได้อยู่ติดชิดกันมากมายเหมือนในสมัยนี้ งานศพคืนที่สอง ตานุ่มบุคคลที่น่าสงสัยก็มาร่วมงานมาฟังพระสวดอภิธรรม แม่ลำดวน ฉันเสียใจด้วยนะ เห็นกันอยู่ดีๆ ทำไมรีบด่วนจากไปเสียแบบนี้ล่ะพี่กำนัน ก่อนหน้านี้แกเป็นโรคเป็นภัยอะไรหรือเปล่าพี่ลำดวน ไม่เคยเห็นแกเป็นอะไรเลยจ้าพ่อนุ่ม กินข้าวเสร็จอยู่ดีๆ ก็กินสับปะรด แกบ่นอยากกินมาหลายวัน บ้านฉันน่ะมีแกกินอยู่คนเดียว คนอื่นๆลูกๆ แม่ฉันก็ไม่ชอบกินกัน พอแกกินเสร็จแกก็ล้มลง แล้วก็จากไปนั่นแหละจ้ะ น้องชายคนรองของกำนันได้ยินพี่สะใภ้คุยกับคนที่น่าสงสัยว่าจะวางยาพี่ชาย ก็เกิดโทสะขึ้น พี่ชายฉันน่ะไม่ได้ตายเพราะป่วยตายหรอก มันต้องมีคนชั่วช้าสามานแกล้งให้ตาย อยู่ดีๆคนเราจะตายได้ยังไง พี่ชายฉันยังแข็งแรง โรคภัยก็ไม่มี แบบนี้เรียกว่าตายไม่ปกติ ฉันขอสาปแช่งไอ้คนคนนั้นให้มันตายอย่างอเนจอนาถยิ่งกว่าพี่ชายฉัน ให้พายเรือแล้วเรือคว่ำจมน้ำตายไปเลย ไม่เอานะ อย่าไปแช่งใครเขา ถ้าเป็นจริงอย่างที่อาพูด เดี๋ยวเวรกรรมก็ตามไปเองแหละ ช่างเถอะอา พี่กำนันคงทำบุญมาแค่นี้ เมื่อตานุ่มได้ยินน้องชายกำนันธงพูด ก็นึกโมโหในใจ ตามประสาคนกินปูนร้อนท้อง แต่ก็ข่มอารมณ์ไว้ได้ รีบพูดตัดบทขึ้นว่า เอ้า พระมาแล้ว เดี๋ยวฉันขอตัวไปนั่งใกล้ๆพระนะ แม่ลำดวน และก็ลาไป เชื่อ ไอ้คนใจบาป ทำเป็นใจบุญ เข้าหาพระเข้าหาเจ้า พอเถอะพวกอา ไปไหว้พระกัน หรือไม่ก็ไปช่วยฉันรับแขกกันหน่อย ญาติญาติพี่น้องมากันมากมาย ฉันก็เหนื่อย รับแขกอยู่คนเดียว พวกเด็กๆก็ยังเล็กๆกันนัก ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวกัน หลังจากสวดศพได้5 คืน ก็จัดพิธีเผาศพกำนันธงในวันรุ่งขึ้น ผู้คนต่างกันมาแน่นวัดเพื่อระลึกถึงกำนันที่มีแต่ความดี เป็นคนดีมาตลอด เสร็จจากงานศพผ่านไป ป้าลำดวนก็เรียกลูกๆทั้ง7มาคุยด้วย ทองม้วน ในฐานะพี่คนโต ต่อไปนี้ไม่มีพ่อแล้ว เวลาถึงหน้าทำนา ก็จะต้องออกไปช่วยแม่เข้าใจไหม เข้าใจจ้ะแม่ ลูกชายคนโตชื่อทองม้วน อายุ10 ขวบ ก็รับปากแม่ทันที แล้วมันจะถือไถจูงควายไหวเลยลำดวน แม่ของลำดวนกล่าวขึ้น เพราะรักหลานชายคนโตมาก ไหวไม่ไหวก็ต้องทำแม่ เป็นพี่เขาต้องดูแลและช่วยฉัน ทองมีด้วย นาไร่เรามีหลายไร่ ก็ต้องออกไปช่วยแม่ ทองมา ทองเสริม อยู่กับแม่ใหญ่ที่บ้าน คอยช่วยแม่ใหญ่ เพื่อจะให้แม่ใหญ่ช่วยทำขนมขาย แม่จะพายเรือไปขาย เข้าใจไหม ลูกๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็มีอายุไร่เรียงกันมา 10 ขวบ 9 ขวบ 8 ขวบ และก็ 7 ขวบ ส่วนอีก3คนที่เหลือ 2 คนต่อมาเป็นแฝดผู้หญิงอายุ 5 ขวบ และคนเล็กเป็นผู้ชายอายุได้4 ขวบ แม่ของลำดวนนั้นชื่อยายโสภา ก็ช่วยลูกสาวเลี้ยงหลานเป็นอย่างดี ทั้งออกนาออกไร่ช่วยลูกสาวทำทุกอย่าง เพื่อช่วยลูกสาวคนเดียวที่เป็นม่าย ป้าลำดวนก็ทำขนมขาย ตะโก้ข้าวเหนียวแดงถั่วกวน ของที่เป็นขนมน้ำน้ำก็มีปักกริมบัวลอย ขนมของแกนั้นทั้งหวานทั้งมัน ผู้คนชอบซื้อกินกัน พายเรือขายบ่ายๆก็หมดแล้วก็กลับบ้าน ป้าลำดวนและยายโสภา มีฝีมือทางทำขนมเป็นอย่างมาก ลำดวนลำดวนเอ้ยอยู่ไหม อยู่จ้ะใครอ่ะ อ๋อนาเวียนไปไหนมาล่ะ ก็มาหาเองนั่นแหละ นาเวียนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายโสภาแม่ของลำดวน ข้าจะมาหาแม่เองกับบอกงาน ไอ้หนึ่งลูกข้ามันจะแต่ง อ้าวแล้วเจ้าสาวคนที่ไหนล่ะนาเวียน ก็อยู่บ้านคลองโพ ญาติกับพ่อเองนั่นแหละ ไอ้หนึ่งเขาไปเจอข้าวตอนไปทำนา ก็สนิทสนมรักใคร่แล้วก็ให้ข้าไปขอเนี่ยแหละ เขาก็เรียกสินสอดทองมั่นไม่แพงหรอก ดีดีนะเวียนจะได้ดองกันอีกแน่นแฟ้นเข้าไปอีก ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน เออข้าจะวานเองทำขนมกงขนมสามเกลอไว้ใช้ในงานขันหมาก ได้จะนะเมื่อไหร่ล่ะ ขันหมากขึ้น9ข้ามเดือน12พอดีหน้าน้ำพอดีพายเรือกันไป พอถึงใกล้วันงาน ป้าลำดวนก็ไปบ้านน้าสาว เตรียมทำขนม ขนมขันหมากนั้นก็มีขนมกงกับขนมสามเกลอ กรรมวิธีการทำขนมกงนั้นยุ่งยากซับซ้อน ต้องใช้ถั่วทองก็คือถั่วเขียวแกะเปลือกเป็นซีกๆมาคั่วให้หอม นำมาโขลกให้ละเอียด กวนกับน้ำตาลกะทิพอปั้นเป็นรูปได้ แล้วก็จะมาปั้นเป็นวงกลม แล้วปั้นเป็นรูปกากบาทอีกส่วนหนึ่งเอามาปะทับกันอีกที คล้ายๆกับคำมาจัก แล้วก็นำไปชุบแป้งทอดแป้งต้องกรอบฟูเป็นเม็ดกลมๆขึ้นมา ที่เขาเรียกว่าหัวแหวน แสดงถึงความร่ำรวยเป็นสิริมงคลของคู่บ่าวสาว ส่วนขนมสามเกลอนั้นก็ใช้งาดำคั่ว มะพร้าวขูดน้ำตาล ถั่วคั่วป่นให้ละเอียดเหมือนกัน กวนให้งวด ที่เหนื่อยที่สุดก็ตอนกวนขนมนี่แหละเพราะใช้เวลานานมากต้องกวนสม่ำเสมอ ใช้กระทะใบบัวใบใหญ่ สมัยก่อนก็ใช้ฟืนทั้งนั้นเตาแก๊สไม่มี ให้หรูหราที่สุดก็คือใช้ถ่าน พอกวนได้ที่ก็เอามาปั้นเป็นรูปกลมกดให้แบนเล็กน้อยขนาดเท่ากับเวลาเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งโค้งมาชนกัน แล้วก็ชุบแป้งทอด ขนมกงหลักที่ใช้ในขบวนขันหมากนั้นมีขนาดใหญ่เท่ากับถาดหนึ่งใบ เส้นผ่าศูนย์กลางก็เกือบ2 ฟุต ทำยากเพราะขนาดใหญ่ ถ้าแตกหักขึ้นมาก็ใช้ไม่ได้ ต้องทอดกันใหม่ ขนมในขบวนขันหมากที่เห็นก็มีขนมจันอับ ขนมปลาตัวใหญ่ ขนมพวกนี้จะหาบกันเป็นคู่ๆไป และวันแต่งงานของลูกชายนาเวียนก็มาถึง ขบวนขันหมากจัดยิ่งใหญ่ พายเรือกันไปแต่เช้า2 ชั่วโมงก็ถึงบ้านเจ้าสาว ซึ่งเป็นญาติของป้าลำดวน ลำดวน เอ็งจะอยู่ฝ่ายเจ้าบ่าว หรือจะอยู่ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย ฉันก็อยู่ทั้งสองฝ่ายแหละพี่ <laughs> เออ นานๆเจอกันที ตั้งแต่ผัวเอ็งตายก็เพิ่งเจอกันครั้งนี้แหละ หลังจากพิธีรดน้ำสังแล้วก็รับไหว้เสร็จ ญาติผู้ใหญ่ก็นั่งล้อมวงกันกินข้าว ป้าลำดวนก็นั่งกับพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาว เพราะมีศักดิ์เป็นพี่ ลำดวน เอ็งไม่คิดจะมีใหม่บ้างหรือวะ โอ้ย ลูกฉันเป็นพรวน ใครเขาจะมาเอา แม่ม่ายลูกติด7 คน เขาเห็นเขารู้เข้า เขาก็เบือนหน้าหนีแล้ว ไม่จริงหรอกมั้ง เสียงหนุ่มใหญ่ที่นั่งล้อมวงกินข้าว วงถัดไปพูดขึ้น ฉันเองก็พ่อม่ายเรือพ่วง2 ลำเหมือนกัน ถ้าไม่รังเกียจก็เอาเรือพ่วงทั้งของเองกับข้ามารวมกันรับรองสนุก หนุ่มใหญ่คนนั้นก็คือญาติห่างๆกัน โอ้ยพี่ ฉันตั้ง7 คน เลี้ยงไหวไหมล่ะ ฉันยกให้พี่เลี้ยงไปเลยแล้วกัน7 คนน่ะ ฉันเลี้ยงของพี่2 คนนั้นเอาไหม ทุกคนต่างก็หัวเราะไม่ได้คิดอะไร เพราะเป็นญาติกัน เย้าแหย่กัน พอสนุกปากก็เท่านั้นเอง เสร็จจากงานแต่งงานก็เข้าสู่สภาวะปกติ พอดียังเป็นหน้าน้ำ แม่ พวกลูกๆฉันก็เริ่มโตกันแล้ว ฉันว่าพวกลูกสาว จะให้มันไปขายขนมกันเอง แม่ว่าดีไหม แล้วเอ็งจะทำอะไรล่ะลูก ฉันว่าฉันจะไปตกปลาหาปลาเก็บไว้กินหน้าแล้ง ทุ่งแถวบ้านพี่รักน่ะ ปลาชุมมาก ปลาตะเพียนปลาหมอปลาสร้อยปลาซ่านี่เยอะแยะไปหมด ฉันจะได้หาไว้มาทำปลาเค็มปลาแห้ง ฉันมันคนลูกดกนะแม่ ถ้าซื้อเขากินไม่ไหวแน่ๆ หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ พวกทองม้วนทองมาทองเสริมน่ะก็เริ่มเป็นหนุ่มสาวกันแล้ว จะต้องเข้าโรงเรียน จบแค่ป.4 ไปทำอะไรก็ยากลำบากสมัยนี้ ฉันจะส่งให้เรียนจบอย่างน้อยๆก็มศ.2นะแม่นะ จะได้ทำงานดีๆหน่อย แม่ว่าไหม เอาอย่างนั้นก็เอาดีลูก วางแผนเสียตั้งแต่เนิ่นๆ เดี๋ยวแม่ไปกับพวกหลานๆเองขายขนมอ่ะ พวกเจ้าแฝดกับไอ้คนเล็กก็รู้เรื่องรู้ความแล้ว ว่ายน้ำก็แข็ง ไม่ต้องกลัวตกน้ำตายแล้ววางใจได้ ให้มันเฝ้าบ้าน จ้ะแม่เอาแบบนั้นนะ แล้วลำดวนก็ออกทุ่งหาปลา ลำดวนเป็นคนละเอียดละออ เตรียมพร้อมเสมอ วันที่จะออกไปหาปลาก็เตรียมหุงข้าว ทำกับข้าวไว้ให้แม่กับลูกๆกิน ตัวเองก็ใส่หม้ออวย เตรียมไว้กินในระหว่างหาปลา ป้าลำดวนตกปลาเก่งมาก วันวันหนึ่งได้เกือบครึ่งลำเรือ แกก็จะหาปลาเป็นแบบนี้ทุกวัน ได้มาก็ทำปลาเค็ม ปลาร้า ปลาย่าง กว่าจะได้นอนก็ดึกหน่อย เพราะจะต้องทำปลาให้เสร็จ พวกลูกๆแกก็จะมาช่วย ลูกๆของป้าลำดวนนั้นถูกปลูกฝังมาอย่างดี เพราะตัวป้าลำดวนเองก็เป็นคนเข้มงวด ดุจนลูกๆกลัว ถ้าลูกคนไหนดื้อก็จะโดนตี แต่พอตีแล้วเสร็จแล้วก็จะมานั่งคุยกันว่าโดนตีเพราะอะไร ที่แม่ตีทองสุกกับทองทิพย์เพราะอะไรรู้ไหม รู้จ้ะแม่ หนูแอบไปปีนต้นฝรั่งของตาเพิ่ม ใช่ ของเขามีเจ้าของ ถ้าอยากกินก็ต้องขอเขาก่อน บ้านเราของกินก็เยอะแยะมากมาย ขนมก็ทำขายทำกินเกือบทุกวัน ทำไมจะต้องไปแอบปีนเก็บฝรั่งเขา จำไว้ ถ้าอยากกินมาก ต้องไปขอตาเขาก่อน ถึงจะเป็นญาติกันก็จริง ก็ต้องขออนุญาต จ้าแม่ ฝาแฝดทั้งคู่โดนแม่ตี เพราะแอบไปปีนต้นฝรั่งของน้าชาย ญาติในละแวกใกล้เคียงกัน วันต่อมาป้าลำดวนก็ไปหาปลาตามปกติ ทุ่งนาหน้าน้ำหลากนั้นจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาชนิดต่างๆมากมาย ซึ่งในสมัยนี้หายากมาก เพราะน้ำไม่ท่วมเหมือนสมัยก่อนนั้น วันนี้ป้าลำดวนก็ไปหาปลาตามปกติ มาหาปลาคนเดียวไม่กลัวบ้างหรือไงจ๊ะ กลัวอะไร จะให้กลัวผีสางพรายน้ำน่ะข้าไม่กลัวหรอก ถ้าจะกลัวก็กลัวคนนี่แหละ น่ากลัวที่สุด แหม แล้วคนอย่างฉันนี่น่ากลัวไหมล่ะ ไม่กลัวหรอก ฉันก็เก่งพอตัวเหมือนกันแหละ ไม่งั้นไม่มาหาปลาคนเดียวหรอก ดาบมีดฉันก็มีติดตัวมาเหมือนกัน แหมดุเสียด้วย แค่อยากจะคุยด้วยเท่านั้นแหละ ต้องขู่กันด้วย แม่ไม้แถวท่าช้างนี่ดุจริง อย่ามาตอแยกับฉันก็แล้วกัน ไม่งั้นโดนด่าพายเรือกลับบ้านไม่ถูกแน่นอน เห็นฉันเป็นม่ายแบบนี้ ฉันน่ะไม่ง่ายนะ อย่านะ ไม่งั้นโดนอีดาบ หนุ่มหาปลาคนนั้นก็ไม่กล้ามาวอแวกับลำดวน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บ่ายวันหนึ่งลำดวนตกปลาได้มากเป็นพิเศษ ก็เลยเลิกเร็ว แวะหาพี่สาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่บ้าน เพราะทุ่งที่มาตกปลานั้นอยู่ใกล้ๆกับบ้านของพี่สาว เอ้าลำดวนขึ้นมาคุยกันก่อนคิดถึงไม่เจอกันนานเลย พอดีวันนี้ตกปลาได้มากหน่อยเลยแวะมาหา แล้วก็หยิบหม้อข้าวหม้อแกงขึ้นมา แหมเหมาะเลยนั่งกินข้าวด้วยกันเที่ยงพอดีแล้วสองคนพี่น้องก็กินข้าวกันไปคุยกันไป และพี่ทิศกับลูกไปไหนล่ะพี่ ไปตลาดเอาอีหนูไปด้วยบ่ายๆก็คงกลับ เป็นไงบ้างล่ะ เลี้ยงลูก7 คนเหนื่อยไหมล่ะลำดวน มันก็เหนื่อยแหละแต่แม่ก็ช่วยเลี้ยงเป็นหลักผ่อนภาระฉันไปได้เยอะเลย ไอ้คนโตก็เรียนจบมศ.2แล้วจะไปหางานทำ คนรองปีหน้าก็จบ ส่วนทองเสริมอีก2 ปีก็เรียนจบก็จะให้อยู่บ้าน แล้วนาไร่เยอะแยะทำกันไหวเลยวะ ก็พวกน้องๆพี่กำนันน่ะเขาก็ช่วยเห็นว่าเป็นผู้หญิงกันส่วนใหญ่และก็เป็นเด็ก ส่วนทองม้วนกับทองมาน่ะก็เป็นหนุ่มแล้ว ก็ช่วยพวกอาเขาได้เต็มที่ แล้วไม่คิดจะมีผัวใหม่บ้างไงวะ โอ้ยพี่ไม่เอาแล้วฉันอยู่ได้ ไม่ต้องมีมันแล้วคอยเลี้ยงหลานดีกว่า สองคนพี่น้องก็นั่งกินข้าวกันไปคุยกันไปเป็นที่อบอุ่น จนได้เวลาป้าลำดวนก็พายเรือกลับบ้าน พี่ลำดวนเขาลือกันใหญ่เลย ว่าไอ้นุ่มน่ะเป็นมะเร็งที่ลำไส้ นอนทนทุกข์ทรมานมาหลายเดือนแล้วนี่แหละเวรกรรมมันทำกับพี่ธงไว้ตามสนองมันแล้ว น้องชายของกำนันธงก็มาเล่าให้พี่สะใภ้ฟัง กรรมนี่มันมาเร็วแท้เลยนะลำดวน อโหสิกรรมกันไปเถอะแม่ ชาติก่อนๆ พี่กำนันคงทำเขาไว้น่ะ ฉันน่ะไม่คิดอาฆาตพยาบาทเขาหรอกอโหสิกรรมกันไป เขาก็ได้รับทุกข์เต็มที่แล้ว กล่าวถึงตานุ่มคนที่ทำร้ายกำนันธง เขาก็ได้รับเวรกรรม พอหลังจากกำนันตายได้ไม่ถึง2 ปีเขาก็เป็นมะเร็งลำไส้ ตายตามไป เวรกรรมนั้นไม่ต้องรอชาติหน้าหรือชาติไหนๆเพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับ ย่อมได้รับผลกรรมโดยเร็วพลัน ส่วนป้าลำดวนนั้นก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมยังขยันเหมือนเดิมทุกอย่าง จนส่งเสียลูกๆได้ทั้งหมด คนโตได้แต่งงานกับคนอีกตำบลหนึ่ง ซึ่งมีฐานะดี มีนามีไร่ทำมากมาย คนที่สองก็ได้เป็นทหาร ลูกสาวคนโตที่เป็นลูกสาวคนที่3ก็แต่งงานกับครู คนที่4ก็ได้งานในโรงพยาบาล แต่งงานกับหมอ ส่วนลูกสาวฝาแฝดนั้นไม่ยอมแต่งงาน อยู่ดูแลแม่กับยาย ลูกชายคนเล็กไปทำงานในกรุงเทพ ได้เมียเป็นข้าราชการ ชีวิตของป้าลำดวนนั้นเหนื่อยยากมากมาตั้งแต่สาวจนแก่ บั้นปลายชีวิตอยู่กับลูกสาวฝาแฝด ลูกๆที่เหลือก็มาดูแล มีหลานกันหมดแล้ว ทุกคนต่างรักป้าลำดวนมาก ป้าลำดวนอยู่มาจนอายุ 85 ปี จึงละโลกไป ทิ้งไว้เป็นตำนานหญิงแกร่ง แห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ที่เลี้ยงลูกทั้ง7คนให้ได้ดีทั้งหมด และก็เป็นคนดีเป็นลูกที่กตัญญูอย่างยิ่งครับ